เดี๋ยววันนี้เรามาทำซี่โครงหมูผัดพริกเกลือกัน วันนี้สูตรที่เราทำคือแบบมีเคลือบซอสเน้นๆนิดนึงนะ แล้วแบบเวลาเคี้ยวแบบซี่โครงหมูจะได้อร่อย ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันตั้งกระทะแล้วนำซี่โครงหมูไปทอดด้วยไฟอ่อน ทอดช้าๆพลิกไปพลิกมา เมนูผัดพริกเกลือต้องบอกว่า วัตถุดิบมันน้อยมาก เราก็หั่นพริก หั่นพริกแห้ง กระเทียม แล้วก็ต้นหอม เนี่ยครบแล้ว พอซี่โครงหมูสุกได้ที่เราใส่พริกกระเทียม ต้นหอม แล้วก็พริกแห้งใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมเนาะ แล้วก็เกลือสมชื่อ แล้วก็พริกไทย เราก็ผัดจนแบบซอสเนี่ยซึมไปในซี่โครงเรียบร้อย เสร็จแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆจัดจาน น่ากินมาก แต่ต้องบอกว่าเวลากินอ่ะใช้มือถนัดมาก หยิบขึ้นมาแล้วค่อยๆแทะกินกินข้าวสวยแบบ มันอร่อย อืม อืม เป็นเมนูที่รู้สึกว่าใช้มือในการกินนี่ฟินมากๆ อืม อือหือ ซี่โครง อืม เนื้อส่วนติดซี่โครงมาอร่อยมากๆ